มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเกมมือถืออันดูน่าเล่น ที่อิงได้ทำการคัดสรรเกมสนุกมาให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยลองเล่น ได้ไปโหลดหาเกมมือถือสนุกๆมาทำการบอกต่อกันถึง ห้า เกมด้วยกัน ซึ่งในแต่ละเกมที่ทางอิงได้หยิบมานั้นก็มีอยู่หลากหลายแนวเกมที่เพื่อนๆสามารถลองเล่นกันได้ ส่วนจะมีเกมไหนที่คุณสนใจกันบ้างเรามาดูกัน หากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ในเกมที่ หนึ่ง อิงขอหยิบเอาเกมมือถือแนว เจ อาร์ พี จี จากซีรีส์เกม Tales ที่ได้มีการขนเอาตัวละครภายในซีรีส์นี้มาร่วมแจมกันภายในเกมที่มีชื่อว่า Tales of Crestoria นับว่าเป็นเกมสไตล์อนิเมะในรูปแบบ Turn-Based RPG ที่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวของโลกแฟนตาซี ที่เหล่าผู้คนต่างต้องสวมอุปกรณ์ Vision Orb ในการตรวจสอบพฤติกรรมของผู้คน โดยตัวละครหลักอย่างคานาตะ ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าเมืองดันเกิดไปหลงรักเด็กสาวกำพร้า อันมีชื่อว่ามิเซล่าเข้า และดันก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่คานาตะจำเป็นต้องกระทำความผิดเพื่อปกป้องเธอคนนี้ และทั้งคู่นั้นถูกเข้าใจว่าเป็นอาชญากรขึ้นมา แถมยังโดนตามไล่ล่าจากพวก Enforcer จนกลายมาเป็นเรื่องราวการผจญภัยและการต่อสู้ของพวกเขาภายในดินแดนแห่งนี้ก็เริ่มขึ้นค่ะ โดยตัวเกมนี้เราจะได้มาพบเจอกับตัวละครจากซีรีส์เกม Tales พร้อมทำภารกิจดำเนินเรื่องราวไปตามท้องเรื่อง แถมยังมีภารกิจรองมาให้ทางเราได้ทำกันบวกกับการพบเจอกับเหล่าตัวละครอื่นๆ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเราจากพวก Enforcer อีกด้วย หากว่าคุณผู้ชมคนไหนที่เป็นสาวกเกมซีรีส์เกม Tales ก็ขอแนะนำให้มาลองเล่นเกมนี้กันด้วยค่ะ มาดูเกมที่ สอง กันต่อกับเกมที่ทางผู้เล่นจะได้มาออกผจญภัยไปในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่ามอนสเตอร์ปีศาจที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกอันดูโอเคดีภายในเกมที่มีชื่อว่า WhiteFlame ค่ะเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Action Adventure ที่ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นนักผจญภัยในการแบกอาวุธ หอบโล่ไปต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ ทำการออกสำรวจไปยังดินแดนต่างๆ และในระหว่างการเดินทางนั้น ทางผู้เล่นก็ดันพลัดตกลงมาจากเขาจนแน่นิ่ง แต่แล้วก็ยังมีเสียงกระซิบก้องกังวานในจิตใจ ทำให้เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังพิเศษ และสามารถกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ เพื่อรวบรวมเหล่า White Soul มาทำการอัปเกรดค่าสถานะของตัวละคร และทักษะความสามารถของเราได้เพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะอีกทั้งตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบการ craft ไอเทม การสร้างสิ่งปลูกสร้าง ทำการปลูกผัก รวมไปถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ในการสร้างครอบครัวได้อีกด้วย นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังใส่ระบบการดำเนินเรื่องราวที่ทางผู้เล่นสามารถกำหนดทางเดินของตนเองได้ว่าจะทำการดำเนินเรื่องราวไปในรูปแบบไหน แถมยังมีเหล่าบอสตามแผนที่ที่เสริมมาให้กับผู้เล่นได้ท้าทายกันเพิ่มเติมอีกด้วย สำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนวออฟไลน์ที่ใครที่สนใจก็สามารถหามาลองเล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวอิงขอแวะมาแนะนำเกมออฟไลน์กันบ้างกับเกมยิงซอมบี้เล่นเพลินที่เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้ก็สามารถหามาเล่นกันได้ค่ะเกมนี้ก็มีชื่อว่า Deadly Land First Person Zombie Shooter เป็นเกมแนว shooting เดินหน้ายิงที่ตัวเกมจะปล่อยให้ทางผู้เล่นมาเป็นผู้เอาชีวิตรอดภายในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าซอมบี้ที่พวกมันจะค่อยๆคลืบคลานเข้ามาให้ทางเราได้ยิงกำจัดพวกมันไปเป็นแบบ wave ๆและทางผู้เล่นจะต้องทำการยิงจัดการพวกมันเพื่อไม่ให้มันมาถึงตัวเราและทางผู้เล่นจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวไม่ให้ทางซอมบี้มาทำการฆ่าเราได้หากว่าทางผู้เล่นถูกซอมบี้ฆ่าตายนั้นตัวเกมจะจบลงและทางเราต้องมาเริ่มใหม่ใน wave ใหม่โดยทางผู้เล่นจะต้องทำการยืนหยัดเอาตัวรอดให้ได้นานมากที่สุดพร้อมทำการอัปเกรดอาวุธอุปกรณ์ด้วยเงินที่เราสะสมจากการฆ่าพวกซอมบี้มาทำการเสริมประสิทธิภาพในการโจมตีพวกมันให้ดีมากขึ้นนอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีการเปิดวางจำหน่ายให้เล่นกันในเวอร์ชัน พี ซี ใครที่อยากลองเล่นบนคอมก็สามารถไปหาซื้อมาเล่นใน Steam กันได้เลยค่ะ ต่อมาสำหรับใครที่ชอบเกมสไตล์รถแข่งที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกอันดูสวยงามต้องมาลองเล่นเกมนี้กันกับเกมรถแข่งชื่อดังบน พี ซี ที่ได้มีการทำเวอร์ชันเกมบนมือถือมาให้สาวกได้เล่นกันภายในเกมที่มีชื่อว่า Forza Street ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Racing ที่ผู้เล่นจะได้มาเป็นสิงห์นักขับเจ้าของรถคันแรงที่พร้อมจะไปประชันความเร็วกับเหล่านักขับจากทั่วทุกสารทิศภายในเกมนี้ก็ได้มีการขนเอารถยนต์จากแบรนด์ดังต่างๆมาร่วมผสมโรงกันให้ทางผู้เล่นได้อินไปกับการชิงชัยกันด้วยความเร็วพร้อมทำการปลดล็อกรถคันเจ๋งๆปรับแต่งสมรรถนะของตัวรถให้พร้อมรับกับคู่ต่อสู้ในแต่ละสนามแข่งในส่วนของรูปแบบการเล่นภายในเกมนี้ก็จะมีการเน้นการแข่งขันกับเหล่าสิงห์นักขับตามแต่ละสายทางเลือกโดยการแข่งขันบนสนามแข่งนั้นผู้เล่นจะต้องกะจังหวะในการปล่อยตัวให้ perfect เร่งความเร็วทำการเข้าโค้งแบบ cool ๆพร้อมกับการกดใช้ไนโตรเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับรถของเราเข้าเส้นชัยได้อย่างสวยๆเลยค่ะซึ่งตัวเกมนี้ก็ยังมาพร้อมกับฉากมุมมองการแข่งขันและตัวรถที่ตัดสลับกันทำให้ทางผู้เล่นนั้นได้เห็นการแข่งขันที่ดูตื่นเต้นเร้าใจไม่น้อยเลยค่ะ มาปิดท้ายกันด้วยเกมมันๆที่จะพาผู้เล่นไปเอาตัวรอดพร้อมทำการฟาดฟันกันให้เมามันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งภายในเกมที่มีชื่อว่า BATTLECOMMAND.io ค่ะถือว่าเป็นเกมสไตล์ Battle Royale กับการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเหล่าผู้เล่นภายในดันเจี้ยนโบราณโดยเหล่าผู้เล่นสามารถทำการปลดล็อกตัวละครอาวุธอุปกรณ์ของเจ๋งๆต่างๆมาทำการต่อสู้กันในแต่ละแมตช์ที่สามารถจุผู้เล่นได้หลายคนอยู่และการต่อสู้ในครั้งนี้ผู้เล่นสามารถทำการเดินวิ่งกระโดดฟาดฟันขว้างปาไอเทมทำการเหวี่ยงอาวุธที่ถืออยู่ในการจัดการเหล่าศัตรูได้ซึ่งเราสามารถใช้เทคนิคในการกระโดดเพื่อหลบหลีกการโจมตีของเหล่าศัตรูพร้อมทำการสวนกลับด้วยการโจมตีของเราบวกกับการเก็บไอเทมภายในฉากเพื่อทำการ up level ตัวละครของเราให้ดู strong มากยิ่งขึ้นแถมตัวเกมนี้ก็ยังมีอุปสรรคอย่างวงมฤตยูที่พร้อมจะบีบเข้ามาให้ทางผู้เล่นได้เผชิญหน้ากันอย่างรวดเร็วเพื่อหาผู้เล่นที่อยู่รอดและแข็งแกร่งมากที่สุดในการตัดสินแพ้ชนะภายในแต่ละแมตช์อีกด้วยค่ะนับว่าเป็นเกมเอาตัวรอดที่ทำออกมาได้ดูแปลกแนวดีและสำหรับใครที่เห็นแล้วสนใจอยากจะลองเล่นก็สามารถหาโหลดมาเล่นกันได้ค่ะ และในวันนี้อิงได้มาแนะนำเกมสนุกบนมือถือครบทั้ง ห้า เกมแล้ว คุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะดูเกมอื่นๆอีก สามารถเข้าไปรับชมคลิปอื่นๆที่ช่องของอิงกันได้เลยค่ะ มีเกมสนุกอีกมากมายให้ดูกัน และหากใครที่ชอบอิงมาทำการแนะนำเกมแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้ทางอิงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ